พี่ได้แต่ยิงเอาได้ ตรงเล่นบนนะ
อ่าผมวิ่งกลางเลย ตายบอสไอสัตว์ หกเหลี่ยมเข้าพี่ ช่วยผมยิงบอลเลยนะเดี๋ยวระเบิดหกเหลี่ยมให้ ระเบิดหกเหลี่ยม มีบอสนะระวังด้วย
ได้โอ้โหแบบแม็ก
ผมต้องฮิวนิดนึง
มันยังไม่มานะ
โอเค
ตรงพี่ยังไม่มายังไม่เข้ามายังไม่เข้ามาห้องพยาบาล แต่ประตูหกเหลี่ยมเปิดระวัง
ให้ระเบิดหกเหลี่ยมอีกไหมป่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่เข้าละ
กำลังขึ้น control control มี ระเบิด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 เข้าไป
อุ้ยประตู ตายรุนระเบิดเพื่อน
บอกแล้วพี่ระเบิด
มันวิ่งหนีไปแล้วลงวิ่งหนีไปฟังไปในกลางวิ่ง
ฮะ พี่กดของให้ผมเลยใช่ปะ
กดแล้วกดแล้ว หกหนึ่งเต็มแม็กอะ เล่นได้ มันหนีไปแล้วมันมีตัวเดียวกระเป๋าใหญ่วิ่งไปฝั่งนู้น
ไม่นะพี่
อันลูกนั้นหกสอง ยาเล่นเลย
พี่แค่ป้าป้าพูด
แทงหนึ่งตัว อุ้ยเชี่ย กำลังจะยิง
มันกำระเบิด
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
ไม่ดีแล้ว เพื่อนช่วยหาหน่อยช่วยหาหน่อย
โจ๊กต้องหนีออกจากห้อง โอ้โหมันรู้ขนาดนี้เลยวะ
เข้าใจ
สวย สวย
ช่วยหน่อย
อ่า เพื่อนเพื่อนมาห้องคู่หนะครับ อีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวตัวเดียวใจเย็น ระเบิด
ลงไปแล้ว
อย่าเล่นหกเหลี่ยมออกไป บันไดแดงตัว อย่าเล่นหกเหลี่ยม ออกไป
ออก
โอเค
โอ้คนรู้กระสุนแบบชิวเลย
ก่อนผมเล่นไม่ได้เลยวะ โอเคไว้เล่นกันใหม่
ครับ
เงียบหน่อยครับ โอเคครับ
ครับผมโอเคครับ
สวย โฟกัสมา กำลัง ใต้ตีนเลยอะนั่งรู้กระสุนบอดบอดเจ้
อืม เออเดี๋ยวรู้ก็รู้ไปกู reset ป่ะ หนึ่งเป็นหมันป่ะ
แม่งรู้กระสุนเล่นเชย
เออกลัวแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
น่าจะกลัวแล้ว
หมดแล้วตีนั้นตีมาชาร์จเราสี่ตัวครบแล้ว เหลือเหลือตีนั้นแหละเหลือตีข้างล่างตีเดียว เสียงเหมือนข้างล่างเลยนะ รีบก่อนก็ได้โจ๊ก
อืม
ไม่ต้องรีบ มันไม่เอาเราเราก็ไม่ต้องไปเอามันก็ได้ อยู่ใต้ดินโจ๊ก
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
พี่ว่าใต้ ใต้ดิน
ใต้ตีนเลยเนี่ย
เฮ้ยใต้ตีนมีตัวนึง ลองไปกดห้องแดงให้มันป่วนเล่น ป่วนมันเล่น
ไม่อยากเอา
กดห้องแดงให้มันออกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าไปกดแล้วโฟจะหาย ปิงรถยัง
ยังยัง
เฮ้ย รีเฟรชได้ไงอ่ะ เวียพงหนึ่งนะ
ไม่ตาย ไม่ตายได้ไง
กระสุนเข้าหัวนะเมื่อกี้น่าจะเฉียดหัวแต่รีเฟรชชัวร์
ไอ้เหี้ยกอก
มั่นใจแล้วว่าอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
เออ
แต่ตายให้กูไม่ ดูเด
นี่ก็เพจเออเห็นแล้ว
โอ้บุญเนาะไม่เข้ากลางหน้า ทำมาทั้งหมดศูนย์เปล่าเลยพี่เอ้ย
เออ
ไปเลย
ทำไมมันแรงขนาดนั้นนะ
ให้ดู
แรงดิ
นั่นดิ
แรงดิถ้าระยะนั้นน่ะ
ฮะ
ระยะนั้นคือจัดเต็มอ่ะก๊อกอ่ะ
ฮะ กระสุนบั๊กอีกแล้วโอ้
อืม
อ้าวทำไมเป็นหกหนึ่งอ่ะ
ของผมมาหกหนึ่งเนี่ยที่ผมยิงนะ
อ๋อเราลองดูก็เออ มันเจอรูตีนปะเออไอ้นี่ก็คือของจริงอยู่แล้วระยะแล้วนะ
ปืนเหี้ย
ไม่มีใครสู้ได้หรอก
ไอ้เหี้ยนั้นบอกโอ้โคตรแซ่บ
โอ้ยแซ่บๆ <chuckles>